อ่ะครับผม เดี๋ยวผมจะมาสอนการปั๊ม เอช พี นะครับ เออการปั๊ม เอช พี ครับทำได้สองแบบครับ ก็คือแบบแรกก็คือแบบการเต้นก็คือการ dance ครับผม แบบที่สองครับก็คือการปั๊ม เอช พี นะครับ อืม เดี๋ยวผมจะสอนแบบแรกก่อนแล้วกันนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะติ๊กถูกตรง dance นะครับ อ่ะ เห็นไหมครับ พอเราติ๊กถูกปั๊บ ภายในตัวเกมครับก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็ตรงนี้ด้วย ทีนี้ครับ คุณก็มากด Control Shift เอฟ สิบสอง นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะสาธิตการเต้นแบบ แบบ เอ่อ มีสิ่งกีดขวางก่อนนะครับ อ่ะ ก็คือตรงนี้นะฮะ ก็คือโดยปกติเลยครับ ก็คือเราไม่สามารถที่จะเต้นได้นะครับ อ่ะ เห็นไหมครับ ก็คือเขาจะบอกว่าคุณไม่สามารถเต้นในที่มีสิ่งกีดขวางรอบตัวคุณได้นะครับ แต่ผมจะมาทำการแฮกการเต้นนะครับ โดยการกด Control Shift บวก เอฟ สิบสอง ครับ อ่ะ Control Shift เอฟ สิบสอง ครับ อ่ะ เห็นไหมครับ ก็คือจะเต้นแล้ว อ่ะ เต้นตรงไหนก็ได้ครับ ถ้าอยากยกเลิกก็แค่ขยับตัวครับ อืม แค่นี้เอง อ่ะ ทีนี้ครับ ในส่วนอีกข้อหนึ่งก็คือการปั๊ม เอช พี แบบ Regen นะครับ ก็คือในข้อนี้ครับ เหมาะมากสำหรับเวลาลงดัน dungeon นะครับ ก็คือเราไม่ต้องเสียเวลามายืนเต้นนะครับ ก็คือเราสามารถสู้กับบอสก็ได้ แล้วเราก็ปั๊ม เอช พี ไปด้วยก็ได้นะครับ อ่ะ ผมก็มาติ๊กตรงนี้นะครับ เหมือนเดิมครับ กด Control Shift เอฟ สิบสอง ครับ กด Control Shift เอฟ สิบสอง ครับ อ่ะ ระบบ เอช พี Regen On แล้วนะครับ สังเกตดูตรงมุมมุมมุมของตัวเกมด้านบนนะครับ จะมีการขยับอยู่นะครับ สังเกตดู เต็บหน้าขยับแล้วหนึ่งทีครับ อ่ะ ก็คือมันจะค่อยๆขยับขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ โดยเราไม่ต้องเสียเวลามายืนเต้นนะครับ ก็คือประมาณนี้ ส่วนอีกข้อหนึ่งนะครับ ก็คือข้อเก้าครับ ดูชื่อตัวละครนะครับ อ่า ตอนนี้ผมมาอยู่ห้องสงครามแล้ว อ่ะ ทีนี้ครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ห้องสงครามแล้ว ตอนนี้กำลังซัดกันนัวเลย อ่ะ เห็นไหมครับ ปกติภายในตัว เอ่อ ตัวเกมก็คือเราจะไม่เห็นชื่อนะครับ เราจะเห็นแค่ เอ่อ เลเวล แล้วก็เป็นตัวรหัสตัวเลขนะครับ ทีนี้ผมจะมาใช้ฟังก์ชันในข้อเก้าครับ โดยผมจะกด Ultimate เอฟ สิบเอ็ด ครับ อ่ะ ผมจะกด Ultimate เอฟ สิบเอ็ด นะครับ โดยคลิกที่ตัวละครที่เราอยากรู้รู้ชื่อนะครับ คลิกปั๊บ แล้วก็คลิกตัวละครแล้วครับ ไปไหนแล้วอ่ะ อ่ะ ตัวนี้แล้วกันครับ กด Ctrl เอฟ สิบเอ็ด ครับ อ่า เห็นไหมครับ ก็จะขึ้นมาครับ Change Name ครับ นารูโตะ อ่า นี่คือตัว เอ่อ ธนูตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาคลิกตัวฟอนต์ชิลตัวนี้มั่ง คลิก คลิกตัวละครก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมากด Ctrl Shift เอฟ สิบเอ็ด ครับ อ่าเอาใหม่ คลิกตัวละคร อ่ะนี่ครับคือชื่อตัวละครที่ผมคลิกเมื่อสักครู่นี้นะครับ อ่าก็แค่นี้เองส่วน เอ่อ ในข้อ people scan ครับก็คือเอาไว้สำหรับ เอ่อเซตตั้งค่าการหนีคนนะครับเพื่อป้องกันโอกาสที่เราจะถูกถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอส่งแบนนะครับ วิธีใช้งานครับก็คือเราก็มาติ๊กถูก แค่นี้เองครับ แล้วก็ ทางระบบก็จะบอกว่าเออนี่มีตัวละครรอบตัวคุณเท่าไหร่ครับ อ่าตอนนี้ผมจะออกไปด้านนอกนะครับ อืม อ่าครับผมตอนนี้มีตัวละครรอบรัศมีคุณอยู่สี่คนนะครับ ก็คือประมาณนี้กำลังสักจำนวนผมออกมาก่อนเดี๋ยวผมโดนไปด้วย อ่าภาพกระตุกนิดนึงนะครับ แต่ว่าการเซตหนีคนครับเราสามารถที่จะแอดชื่อเพื่อนได้นะครับ ก็คือกดตรงเอ่อ friend link นะครับ รอสักครู่หนึ่ง อ่านี่ผมแอดชื่อเพื่อนไปแล้วนะครับ พอกดแล้วครับ แล้วก็อยากเพิ่มชื่อเพื่อนคนไหนครับเราก็ไปคลิกมาเลยครับ เช่นเราอยากเอ่อ เพิ่มชื่อคนนี้ครับเราก็กด Control ครับ แล้วก็คลิกขวาคลิกซ้ายครับขอโทษครับ แล้วก็ Control V ครับวางลงไปโอ้ยขอโทษที เดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนในตัวเกมเป็นภาษาไทยก่อนนะครับ กด Control ครับ คลิกซ้ายครับ Control V ครับวางลงไป อ่ะสมมติว่าผม add ลิเวอร์พูลเป็นเพื่อนนะฮะ สมมุตินะครับผมก็มาทำการกด โหลดครับ อ่าเห็นไหมครับแค่นั้นเอง แล้วก็พอกดแล้วครับทางไอตัวโปรก็จะบอกว่าระบบได้ทำการอ่านข้อมูลและชื่อเพื่อนเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ครับเวลาเพื่อนเข้ามาอยู่ในรัศมีของคุณน่ะ ตัวละครเออตัวโปรก็จะไม่ปิดตัวนะครับคือจะใช้ได้ต่อครับ ส่วนถ้าตัวละครอื่นที่เรายังไม่ได้แอดชื่อเพื่อนครับเข้ามาอยู่ในรัศมีครับก็คือโปรก็จะปิดการทำงาน